แล้ว
เฮ้ยกูเด็กนาดาวนะเฮ้ย
เออพี่ย้งเรียกคุย
เชียร์พี่ย้งด้วยอ่ะเจแปนเออกูว่ามันเยอะไป
เออซีนนี้ไม่ถึงห้าวิอ่ะ
ยี่สิบเทค
เฮ้ยไงคือ
นี่แหละพูดถึงกูยังตัวร้อนเลย
น้อง bus น้องได
บัสต้องเข้าอู่ไหม
เรื่องของการดูดวงเรื่องของการดูหมอเนี่ยการตลาดหรือเปล่า วันละป๋องวันนี้พี่ชายผมก็แวะมาทั้งทีเลี้ยงเขาเลยดีกว่านี่น้ำเปล่าเป็นไง เจแปน ภาณุพรรณจ้า พี่แปนสวัสดีฮะ
มันวันละขวดแล้วเนี่ย
เออเอานี้ไปคือวันละป๋องคือตอนแรกคิดว่าลูกค้าจะเข้ามาเป็นป๋องนู้นป๋องนี้ตอนนี้มันยังก็คือกินน้ำไปก่อนแปนสวัสดีฮะ
เออ สวัสดีครับสวัสดีครับทุกคน
ชนแก้วก่อนวันละป๋องของเราต้องชนแก้วก่อนปึ๊บอืม
น้ำประปาด้วย
เฮ้ยไม่นะ
อ๋อเหรอ
เราเจอกันครั้งแรกนี่เมื่อไหร่นะพี่แปนจำได้ปะ
ถ้าเมื่อไหร่เหรอน่าจะตอนที่ม.กรุงเทพทำโปรโมท พี อาร์ มหาลัยแล้วมึงไปเป็นพิธีกรสัมภาษณ์กูอะ
อ๋อใช่เพราะตอนนั้นพี่จะเริ่มทำบุฟเฟ่ต์ละ
ทำบุฟเฟ่แบบเป็นบริษัทแบบจริงจังนะ
ครับ
เออแล้วก็หลังจากนั้นก็ไม่ได้เจอเลยมั้ง
ใช่ใช่ ใช่
ไม่ได้เจอเลย
คือผมเอ๊ะแล้วแล้ววัยรุ่นพันล้านนี่ก่อนที่เราจะเจอกันปะ
ปีห้าสาม
ปีห้าสามหนังเรื่องวัยรุ่นพันล้าน
เออเข้าตอนปีห้าสี่
อืม
คือรอบกาล่าเนี่ยฉายตอนน้ำท่วมกรุงพอดีเลย
พอดีเลย
พอดีเลยคือในในหนังเนี่ยสาหร่าย
อืม
แต่ในความเป็นจริงคือตะไคร่ล้นเมือง ตะไคร่ตามถนนเลย
<laughs> คือล้นเต็มไปหมด
ล้นเลย
แต่ในหนังคือท่อสาหร่ายกัน
ถูกต้อง
อันนั้นน่าจะเป็นผลงานแรกที่ทำที่ที่ที่ผมรู้จักพี่แปน
แรกๆถูกต้องเราก็เราก็รู้จักกันตั้งแต่ตอนนั้นเพราะว่าจริงๆคือมันก็เด็กนาดาวอะ
ใช่ ใช่ไป
เด็กนาดาวอะ
เด็กกันดาวอยู่แล้ว
เฮ้ยกูเด็กนาดาวนะเฮ้ย
เออ
ถึงแม้ว่ากูจะไม่ได้อยู่ในทำเนียบของเด็กนาดาวนะ
เออ แต่ว่าวนเวียนมาตลอดเพราะว่าล้อตอนนั้นทำ trailer ล้อเลียนก็หนัง จี ดี เอช หมด
หมดผู้ผู้กำกับ
หมด
จี ที เอช นะตอนนั้นก็จะต้องตั้ง
ใช่
status ใน Facebook ว่า
ว่า
รอแก๊งบุฟเฟ่ให้มาล้อเลียนอยู่
เออใช่ใช่ใช่
อย่างพี่โต้งอย่างเงี้ยแบบว่าเฮ้ยกูรอหนังมึงอยู่นะอะไรเงี้ยเออหลายๆคนก็จะติดตาม
อืม เพราะว่าจริงๆพ่วงกับ จี ที เอช ตอนนั้นเนี่ยก็คือ love งานพี่พี่แปนมาก love งานบุฟเฟ่มากเพราะว่ามันช่วยมันมันมันส่งเสริมกันนะ
เอาตรงๆคือถ้าสมมติไม่ได้ไวรัล
<laughs> เออ
จากพวกพี่เนี่ย
เออ
คือ
รายได้ไม่เท่านี้
รายได้ไม่ถึงล้านไม่ไม่
เฮ้ยไม่ถึงล้านได้หรอ
ไม่ถึงร้อยล้าน
ไม่ถึงร้อยล้านอันนี้อันนี้เรื่องจริงอันนี้เรื่องจริง
ไม่ถึงร้อยล้าน
ใช่จริงๆจุดเริ่มต้นของการทำบุฟเฟ่ก็ทำให้พี่แปนเข้ามาอยู่ในวงการบันเทิงด้วยมั้ย
ถูก
อย่างนั้นเลยปะ
เพราะว่าจากการที่เราดังจากออนไลน์ YouTube เนี่ย
ครับ
มันก็ทำให้เราได้มีพื้นที่ในการไป casting ภาพยนตร์เรื่อง Top Secret วัยรุ่นพันล้าน
อืม
พอได้ cast ผ่านปุ๊บก็ผู้ช่วยบอกว่าเฮ้ยเดี๋ยวพี่ย้งเรียกคุยพี่อะไรเชียร์พี่ย้งด้วยอ่ะ
เออ โอ้โหผู้หนึ่งในผู้กำกับแฟนฉัน
เออพอเจอพี่ย้งเสร็จปุ๊บพี่ย้งก็นะเจแปนเออ
เหมือนเล่นเหมือนซะด้วยเล่นเหมือนซะด้วย
คือคือเขาจะแบบเขาจะซีเรียสอ่ะเขาจะแบบเออมึงมึงเดี๋ยวมึงอ่านบทก่อน
อืม อืม
อ่ะ มึงอ่านบทเสร็จปุ๊บแล้วมึงก็ทำความเข้าใจ
อืม
ถ้ามึงถ้ามึงยังเสียงเข้าใจถ้ามึงยังไม่เข้าใจนะเจแปน
อืม อืม
มึงก็ อ่านไปเรื่อยๆจนกว่ามึงจะเข้าใจแล้วมึงเข้าใจเมื่อไหร่มึงเรียกกู
เออ
เดี๋ยวกูจะเข้ามาคุยด้วย
เออ
กูก็อ่านเลยบทเป็น
อันนี้คือเกิดขึ้นที่ไหนเหตุการณ์นี้
นาดาวเลย
ที่นาดาวเลยเหรอ
นาดาวห้อง
เขาไปแคสนาดาว
ห้องประชุมเล็กๆใช่แล้วแล้วคือมันผ่านแล้ว
แคสกับพี่โรส เออ เออ
เขาก็เรียกมากูก็นั่งเขาโยนบทมาให้เป็นปึ้งขนาดนี้นะกูก็เปิดอ่านเปิดเปิดผ่านไปประมาณสิบหน้า
อืม อืม
ยังไม่มีกู
อืม
เปิดเปิดเปิด
เรามาตอนไหนชื่อเรามาตอนไหน
ไอสัตว์มีอยู่ประมาณ สามสี่ แผ่นมั้ง
เฮ้ย
กูก็เรียกพี่ยงมาพี่ยงฮะบทผมสามประมาณ
ครับ
สามสี่ ฉากตรงเนี้ยแต่มันเป็น
อืม
สามสี่ ฉากที่เปลี่ยนชีวิตคุณต๊อบเลยนะ
มัน impact มันมีความ impact
ถ้าไม่มีไอ้แจ็คบทชื่อแจ็คถ้าไม่มีไอ้แจ็คในวันเนี้ย
อืม ไม่มีพี่ต๊อป
ไม่มีต๊อบนะ
ไม่มีเถ้าแก่น้อยด้วย
ไม่มีด้วย
เออ
มึงสำคัญไอ้เหี้ย
เออ
มึงสำแล้วตบไหล่อ่ะมึงสำคัญ
ใช่
แล้วเดินออกไป
อืม
เอาคุยกับกูแค่นี้เหรอ
ยังไม่ได้คุยเลย
ไม่ได้คุยอะไรเลย
ยังไม่ได้คุยอะไรเลย
แค่นี้เลย
เออ
แล้วกูก็เชื่อเลยว่าสำคัญจริงๆเพราะวันแรกที่กูออกกองกับเขาเนี่ยถ่ายที่มอกรุงเทพ
อืม อืม อืม
เป็นซีนในห้องเรียนโทรศัพท์ไอ้ท็อปเนี่ยดังอยู่หน้าห้องเพราะว่าห้องสอบเนี่ยเขาจะต้องเก็บโทรศัพท์
ห้องสอบต้องเอารวมๆไว้หน้าห้อง
รวมๆไว้หน้าห้องแล้วคือเรานั่งข้างๆไอ้ท็อปแล้วต้องสอบ
อืม
และโทรศัพท์ไอ้เหี้ยท็อปดัง
เออ
เขาเรียกว่าเอ่อไม่มีบทพูด non dialogue
non dialogue scene
non dialogue scene
non dialogue scene
กูก็อ่านเสร็จปุ๊บไอ้เหี้ยมันมันมีแค่ตัวบรรยายนี่หว่า
อืม
มันไม่ได้มีแบบ dialogue ที่ต้องพูดที่ต้องจำ
เออ
ไอ้เหี้ยสบาย
สบายเรา
สบายแล้ว
นั่งเฉยๆล่องลอย
เออในซีนนี้ก็คือว่าโทรศัพท์ไอ้ท็อปดังเสร็จปุ๊บไอ้ท็อปก็มองที่โทรศัพท์เพราะลุงลุงเขาจะโทรมาว่าเฮ้ยเก่ารักเราขายเยอะแล้วขายดีมาก
อืม ขายดีมาก เออตอนนั้นขายอยู่ที่ห้างบิ๊กซีมั้งอะไรอย่างเงี้ย
น้องท็อปต้องมาช่วยหน่อย
เออ
มันไม่มีใครมาช่วยแล้วน้องท็อปทีนี้ไอ้ไอ้ท็อปก็มองแม่งข้อสอบก็ต้องทำโทรศัพท์ก็มาไอ้คนที่บิ้วเพื่อนก็คือเฮ้ยมึงอย่าไปนะเว้ย
อืม อืม เออเพราะว่าอันนี้จะเล่นต้องเล่นด้วยสายตาเพราะว่าเราต้องสอบซีนนี้ไม่ถึงห้าวิอ่ะ
ต้องเล่นด้วยสายตา ยี่สิบ take
เฮ้ยสำคัญไหมล่ะ
ยี่สิบ take
สำคัญไหมล่ะ
ไอ้เหี้ยกูขมวดคิ้วกูขมวดคิ้วจนกูเป็นไมเกรนอ่ะ ห้าสี่สามสอง action ตึ๊ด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  มองโทรศัพท์
เห็นแล้วว่าโทรศัพท์มันขึ้นมา อืมนี่ไม่ได้นะอย่าไป อย่าไป
cut cut
แปน คัดแล้ว
เจแปน
เออ
กูว่ามันเยอะไป
เออ
เยอะไปเพราะว่า
เออเราเล่น parody parody มาก่อน
คือมันมันมัน over acting เว้ย
อืม
เจแปนคือคือมึงได้อ่านบทมาไหม
อืม
อ่านบทคือกล้องแม่งแม่ง close up
เออ
พอกล้องแม่ง close up เสร็จปุ๊บเนี่ยคือแม่งแม่งใหญ่
อืม
เอาใหม่นะ
อืม
เอา real ๆจริงๆจริงๆมึงไม่ต้อง
เออ
acting เยอะจริงๆห้าสี่สามสองตึ๊ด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 
อืมจริงๆ หันกลับมามองมองแล้วก็บอกว่าอย่าไปเล่นด้วยสายตาอย่าไปนะท็อปการสอบนี่มันก็สำคัญ
ครับ
คัดปึ๊บ มาอีกแล้ว
มึงน้อยไป
<laughs> มันสำคัญ
กูกู กูบอก
เด็ก เด็กเด็กนาดาวนี่จะเข้าใจดีเลยเพราะว่าคือจริงๆต้องบอกว่าพี่ย้งอ่ะเขาเป็น perfectionist หน่อยๆ
เออ
เขาจะแบบไม่ปล่อยผ่านเลยแล้วบางคนแบบ
ย้ำคิดย้ำทำ อย่าเรียกว่า perfectionist ย้ำย้ำคิดย้ำทำ
นิดนึงใช่แต่ว่าตอนนั้นพี่แปนก็รู้สึกว่าได้ได้แบบได้เรียนรู้ไหมได้เราเก่งขึ้นไหม
กูได้ยาพารา
<laughs> อย่าพาเข้าเลย
มึงเชื่อไหมวันนั้นเลิกกองไปไอ้เหี้ยกูนอนเป็นตายเลยไอ้เหี้ยปวดสมองแบบไอ้เหี้ยนี่อะไรวะเนี่ยคือพอไปฉายในหนังเนี่ยไม่กี่วิ
เออ แต่มันก็เห็นไง
ไอ้เหี้ย
มันก็เห็นไง
ไม่กี่วิ
โอ้แล้วคิดดูว่าพี่พีชเรื่องนั้นจะโดนขนาดไหนคันเขาตบบ่าอย่างนี้
นี่คือคือขนาดกูสำคัญขนาดนี้
อืม
ไอ้เหี้ยพีคือสำคัญมากอะ
สำคัญมากอ่ะ
ไอสัตว์ไม่ถอดสมองเล่น
<laughs> จะโดนขนาดไหนแต่ผมก็คือ
นี่แหละพูดถึงกูยังตัวร้อนเลย
<laughs>
ไอ้เหี้ย
เป็นความทรงจำเลวร้ายเหรอ
พูดถึงเขาแล้วกูตัวร้อนเลยอะไอสัตว์มียาพาราปะ
<laughs> ก็มันก็เป็นงานที่ละเอียดแหละแล้ว
ละเอียดมากพี่พี่ยงละเอียดมาก
ใช่ ละเอียดมากจริงๆแล้วก็แล้วก็พอถึงแม้ว่าตอนเนี้ยเขาไม่ได้ทำหนังแล้วพี่เขามาทำแบบน้องๆที่เป็นแบบเป็นบอยแบนด์เป็นแบบน้องๆ bus น้องๆไดซ์
มึงคิดดูนะน้องบัตอะ
เออจะขนาดไหน
บัตต้องเข้าอู่ไหม
<laughs> คือ detail เขาต้องเป๊ะทุกคนต้องแบบเป๊ะจริงๆ
เป๊ะ เป๊ะเลยเป๊ะมาก
เป๊ะเลย แล้วหลังจากนั้นงานที่ตามมาของพี่แปนเป็นอะไรเป็นพิธีกรเป็นละคร
ก็ ก็เริ่มก็เริ่มมีชื่อเสียงในในทางช่องเคเบิล
ครับ
เริ่มเข้าเคเบิลก่อน
เมื่อก่อนจะมีเคเบิลทีวี
ถูกต้อง
จี เอ็ม เอ็ม แซด อะไรประมาณนี้
ใช่ ช่องสารแน Channel
เออ
และสารแน Channel ก็ให้โอกาสให้เราได้แบบไปไปสัมภาษณ์ความสามารถพิเศษเฮ้ยพวกมึงคือใครวะนู่นนี่นั่นจนพี่หอยพี่วิลลี่เนี่ยหลังจากที่เขาแยกแยกย้ายกันสามคนแล้วเนี่ยเขาก็เหมือนแบบมา set up บริษัทใหม่
ครับ
แล้วเขาก็ดึงให้ให้เราอะไปไปเป็นส่วนหนึ่งในในในการเป็นนักแสดง
อืม
แล้วก็เหมือนแบบเขาอยากปั้นให้เราเป็นแบบนักแสดงตลกเว้ย
อืม
เพราะเขาเห็นเหมือนแววตลกอะไรบางอย่างอะไรเงี้ยทุกรายการของพี่วิลลี่กับพี่หอยเนี่ยจะต้องมีกูอยู่ทุก
เป็นตล
ทุกรายการ
เป็นตลก
คือไปเป็นเหมือนแบบเด็กปั้นเขา
อ่า
ทุกรายการ
แล้วเอาจริงใจพี่อ่ะใจพี่แปนอ่ะอยากเป็นตลกปะ
กูอยากเป็นตลกคาเฟ่เลย
อยู่แล้วมาตลอด
ตลอดเลย
ในรายการช่องของสารแนชั่นแนล
ใช่
ทุกรายการนี่คือมีพี่แปนหมดเลย
เคยดูฮาจะเก่งไหม
ฮาจะเก่งนี่เคยดูอยู่แต่ผมจะไม่ค่อยหมายถึงว่าภาพจำของผมกับพี่แปนอ่ะจะเป็นในในในบุฟเฟ่มากกว่าไม่ได้เห็น
สมัยก่อนเนี่ยคือสมัยตอนที่พี่แจ๊ดยังไม่ดังอ่ะ
อืม
ยังใส่แว่นหนาเตอะอยู่เลย
เออ
สมัยตอนที่น้าโรเบิร์ตยังอยู่แล้วก็ยังไม่มีชื่อเสียงยังไม่เป็นโรเบิร์ตสายควัน
ครับ
สมัยตอนนักคอมที่เอ่ออาจจะแบบห่างหายจากการเอ่อเล่นตลกคาเฟ่แต่ว่ามามาดังในในในยุคของแบบโหดหน้าเหี่ยวภาพยนตร์แสบสนิทอะไรเงี้ยเออก็เราก็ได้เจอนักคอม
ในภาพยนตร์ อืม ก็คือมาสารแหน่หมด
พี่โกติอะไรเงี้ยเราได้เจอหมดทุกคนเลยณณณตอนนี้ที่แบบดังมากๆอ่ะ
อืม
แล้วเขาก็สอนเราสอนเราให้เล่นตลกแบบไหน
อืม
เฮ้ยเดี๋ยวกูให้มุกอันนี้มึงแล้วมึงไปเล่นเฉยๆเลยนะ
เออ
แล้วเราก็ได้ซึมซับจากตรงนั้นนะพี่บอลให้ให้วิชามาพี่แจ๊สให้ความลื่นไหล
ครับ
เออนัก
พี่แจ๊คเขาจะ improvise เยอะหน่อย
ใช่นักคอมก็จะให้ในเรื่องของจังหวะความคมหรืออะไรเงี้ยพี่พี่หอยก็สามารถให้ในเรื่องของแบบความแบบเป็นอะไรก็ได้ทำอะไรก็ได้เออเราก็ซึมซับจากตรงนั้นมาทุกรายการจะมีเราหมดไม่ว่าจะเป็นฮาฮาจะเกงรีบอร์นงานเข้าทีเล้าเป็ดตลกหกคอมเมนซิทคอมของพี่วิลลี่พี่หอยที่ทำด้วยสารแหน่เนี่ย
อืม อืม ครับ
ทั้งหมดเลย
ทั้งหมดเลยเราก็ได้เรียนรู้จากตลกชั้นครูมากมายนะ
ใช่จนจนเราเองก็มาทำออนไลน์ควบคู่กันไปนะไอ้จังหวะตอนที่ทำเราก็ยังทำออนไลน์กับเพื่อนๆนี่แหละมาทำบริษัททำ
ครับ อืม
production house ทำคลิปออนไลน์มันตอนนั้นมันก็คลิปออนไลน์มันก็เริ่มเริ่มบูมแล้ว
เริ่มบูมใช่ใช่
มันเริ่มกลับมาคลิปใน Facebook เริ่มบูมขึ้นมามากกว่า YouTube อะไรเงี้ยมันก็เป็น
เอออัลกอริทึมมันเริ่มเปลี่ยน
ใช่
แต่ก็ยังมีทุกๆช่องทางสำหรับบุฟเฟ่
ใช่ณตอนนั้นก็เลยเป็นจังหวะที่ทาง Workpoint ก็เล็งเห็นศักยภาพของเราอย่างเงี้ยเขาก็เลยแบบเออเฮ้ยเชิญให้เราไปออกรายการของพี่หม่ำ
อืม พี่หม่ำก่อน
ของพี่หม่ำรายการแรก
ของพี่หม่ำคือ ที่พี่หม่ำพี่หม่ำพี่หม่ำทอล์กใช่ไหม
ซุปเปอร์หม่ำ
ซูเปอร์หม่ำ
เฮ้ยเราดูตั้งแต่เด็กๆอ่ะ
เออ
ไอ้เหี้ย
พี่หม่ำนี่ก็เบอร์ต้นอยู่แล้ว
รายการพี่หม่ำเลยนะเว้ยเราเคยดูตั้งแต่แบบชิงชิงร้อยชิงล้านแก๊งสามช่าดูตั้งแต่คาเฟ่มาเหมือนเราดูเขาจนจนเราสนิทกับเขาในจิต
เออ อืม โดยที่ไม่รู้จักด้วยซ้ำ
ถูกต้อง
อืม
จนเราไป เราไปเจอเขาปุ๊บเนี่ยเหมือนมันเข้าทางเขาแล้วเขาก็เห็นว่าเราเล่นกับเขาได้สู้เขา
เออ
ต่อปากต่อคำ
ไม่หยองไม่หยอง
ไม่ไม่กลัว
ไม่กลัว
ใช่เขาก็เลยแบบว่าบอกให้ผู้ใหญ่ทาง Workpoint ให้เราไปไปเซ็นสัญญาด้วย
เซ็นสัญญาเลยเหรอแต่ตอนนั้นที่อยู่สารแหน่คือไม่มีสัญญา
เซ็นสัญญาเลย ไม่มีสัญญาเป็นสัญญาใจ
ไปไปไปฟรีแลนซ์ไปอะไรไป
ใช่เป็นสัญญาใจก็คืออยู่กับเขาเขาก็มีแบบผู้ใหญ่เป็นผู้บริหารอะไรเงี้ยมามาคุยกับเราบอกว่าเฮ้ยอยากมาอยู่ที่นี่ไหมเอออืยากมาทำอะไรที่นี่ไหม
อืม อืม อ ม เพราะว่าตอนนั้น Workpoint ก็กำลังขยายอำนาจเขาเรียกว่าอะไร
ใช่
expand บริษัทอย่างใหญ่หลวง
ก็ย้อนไปเกือบสิบปีที่ผ่านมานะประมาณแปดปีแล้ว
ครับ จริง ซึ่งเราก็เซ็นเลย
มันเป็นโอกาสอะ
แน่นอน
คือเราดู Workpoint มาตั้งแต่ตอนเด็กๆเราดูชิงร้อยมาตั้งแต่ตอนเด็กๆเราดูแก๊งสามช่ามาตั้งแต่ตอนเด็กๆมันทำให้เรารู้สึกว่ามันมากกว่าฝัน
อืม อืม
สมัยก่อนเราแค่คิดว่าสักวันหนึ่งเราอยากจะเป็นเด็กนักเรียนนักศึกษาที่มานั่งปรบมือในสตูดิโอ
เออ แล้วก็มีคนคอยให้คิว ปรบมือครับอันนี้เออ
ใช่แล้วเราก็อยากเป็นแค่น้องๆนักศึกษาที่ถูกหยิบขึ้นไปเล่นบนเวทีงงๆใช่เราเราเราฝันแค่นั้น
เออเล่นอะไรด้วยอะไรอย่างงี้ซะหน่อย อืม
จากตรงนั้นเนี่ยมันกลายเป็นว่า
โหมันเกินมันเกินฝันไปเยอะ
เราเองเราได้มาเป็นส่วนหนึ่งของชิงร้อยชิงล้านมาเป็นนักแสดงหนึ่งในแบบสมาชิกของสามช่า
ครับ เออ
เออมันมันเกินฝันแล้วเราก็ได้กลายเป็นแบบว่าเราได้ทำงานกับแก๊งสามช่ากับพี่ตาปัญญาที่เราเคยดูเขาตั้งแต่ตอนเด็กๆอ่ะ
ใช่
เออมันแล้วเราก็ได้อยู่กับองค์กรขนาดใหญ่เรารู้สึกว่า มันเกินฝันแล้วแหละ
อืม
เออมัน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 ประสบความสำเร็จมาก
เขาก็เลยยื่นสัญญาฉบับแรกมาให้ฉ-
ๆสามปี
ฉบับละสามปี
สามปีรู้สึกว่าการที่เราไปบ่มเพาะสามปีในชิงร้อยอะ
อืม
เราได้ไปลงเรียนคอร์สแบบจริงๆ
เพราะเออ
ของตลกเลย
อืม
รู้ในเรื่องของจังหวะ
อืม
แล้วมันทำให้เราไม่กลัว
อืม
ใครก็แล้วแต่ที่ที่แบบโอ้ยเป็นรุ่นใหญ่ใช่ไหมแต่เราจะไม่กลัวเขาเลย
อืม
แล้วเราก็จะทำหน้าที่ของเราแบบอย่างสบายใจแล้วก็เล่นอย่างเต็มที่
อืม แต่ว่าเรื่องของการดูดวงเรื่องของการดูหมอเนี่ย
อืม
ไม่ ไม่เคยเห็นเลยจนกระทั่งหลังๆมานี้ที่พี่แปนเริ่มไปจับเรื่องนี้มากขึ้นมันจับพลัดจับผลูมายังไงพี่หรือว่ามันเป็นเรื่องแบบการตลาดหรือเปล่ามันเป็นการสร้างแบบแบรนด์ใหม่ๆให้เราหรือเปล่าสร้าง audience ใหม่ๆหรือเปล่า
พี่ศึกษาเรื่องนี้มาเรื่องการดูดวงเนี่ยสิบปี
ตอนนี้ไปเท่าไหร่สามสามเอ็ด
สามสิบสาม
สามสิบสาม
ย้อนไปสิบปีก็ประมาณยี่สิบกว่าๆจบใหม่ๆเลยศึกษาเรื่องนี้เพราะว่าเราเป็นคนชอบดูดวงเราชอบแบบหาหมอแม่นๆดูอยากรู้อนาคตอะไรเงี้ยมันก็เกิดจากแบบนั้นแล้วมันก็พอเราดูไปเรื่อยๆปุ๊บมันก็จะมีความรู้สึกว่าเฮ้ยเขาดูได้ยังไง
จบใหม่ๆ อืม
อยากดูเป็นบ้างแค่นั้นเลย
เขาไม่ได้มั่วใช่ไหมไม่ได้มั่วขึ้นมานะ
เออคือแบบเฮ้ยอยากรู้ว่าว่ามันต้องมันมันมีหลักการอะไรในการดูมันดูได้ยังไงอะไรเงี้ยอืม
อืม ก็เลยเริ่มศึกษาจากตอนนั้นเพราะที่เราสนใจแต่ว่าช่วงสิบปีที่ศึกษามาเนี้ยก็ดูให้เพื่อนบ้างดูให้อะไรบ้างแต่ว่า
ดูให้เพื่อน
แต่ว่าไม่ได้บอกทุกคนนะว่าเราเป็นเป็นหมอดู
ไม่เคย public เลย
ครับ
ไม่เคย public
แต่ตัดสินใจที่จะมา public เพราะว่า
อันนี้คือตามความเชื่อนะ
ครับ
คือเราเองเราไปเราไปดูดวงกับเอ่อรุ่นพี่คนหนึ่งที่เขามี sense แบบเป็นเหมือนแบบเป็นเป็นร่างทรงหรืออะไรเงี้ยแล้วเขาก็ทำนายทายทักเราได้อย่างแม่นยำหลายๆเรื่องที่เราไม่เคยบอกที่ไหนมาก่อน
อืม
มันก็เลยทำให้เราอะเชื่อว่าน่าจะเป็นเรื่องจริงเขาบอกว่าเราเองเนี่ยต้องได้ทำหน้าที่เกี่ยวกับการเป็นหมอดูไม่ว่า
เขาบอกพี่อย่างนี้
ไม่วันใดก็วันหนึ่งอาจจะเกี่ยวกับในเรื่องของจิตวิญญาณอาจจะเกี่ยวในเรื่องของแบบเอ่อกับพิธีกรรมอะไรบางอย่างณตอนนั้นเราก็เลยบอกกับคนที่เป็นร่างทรงนี้บอกว่าณตอนนี้ผมยังไม่พร้อม
อืม
ถ้ามันเป็นจริงๆนะไม่พร้อมเลยเพราะผมก็ยังเป็นมนุษย์ปุถุชนธรรมดาที่มีรักโลภโกรธหลง
กดหลงอืม
แต่ถ้าวันใดวันหนึ่งที่วันเวลามันพร้อมแล้วขอให้มีสัญญาณอะไรบางอย่างได้ไหม
อืม มาบอกกับเรา
บอกเลยได้ไหมว่าเฮ้ยมึงต้องเอาจริงเอาจังเรื่องนี้แล้วผ่านไปประมาณเกือบสิบปีระหว่างนั้นน่ะมันก็จะมีสินแสที่เรารู้จักสนิทด้วยเนี่ยเปิดดวงเราเนี่ยดูด้วยกันแบบดูดูขำๆอ่ะก็เปิดดวงเราเขาก็ทำนายเหมือนกันเลยเปิดดูโอ้ดวงหมอดู
ครับ อืม
นี่ถ้ามุดเอาจริงเอาจังเรื่องหมอดูนะ
เป็นได้นะ
นี่ ดังกว่าอาจารย์อีกพูดงี้
อุ้ยคุยเลยเหรอ
เออดังกว่าอาจารย์อีกเนี่ยถ้าเอาจริงเอาจังนะอันนี้หนึ่งคน
เออ อืม
ผ่านไปอีกอาจารย์โหราศาสตร์เราไปเรียนโหราศาสตร์เราก็ดูแล้วเขาก็บอกว่าโอ้โหนี่ดวงหมอดูนะเนี่ยเขาเรียกดวงพระจันทร์เสี้ยวเออลัคนาภพของเรือนเนี่ยมันไปอยู่ในเกณฑ์ชะตาของดาวพระเกศกับดาวพระฤหัส
ก็ไปสาดไปศาสตร์ของเขา
ทำให้จะมีดวงเกี่ยวกับการหมอดูเกี่ยวกับการทำนายเกี่ยวกับโหร
อุ้ย นี่แสดงว่านี่ก็สัญญามันก็มาหลายครั้งเหมือนกันนะพี่แบนมันมาหลายครั้งแล้วนะ
นั่นมันก็มาหลายครั้งใช่แล้วก็เราก็ยังนึกว่าเฮ้ยเดี๋ยวรอจังหวะที่มันมันมันเปรี้ยงจริงๆมันมีวันหนึ่งเราเองเราไปช่วยเหลือเพื่อนคนหนึ่งที่สนิทกันมากรักกันมากเพราะว่าเออเป็นเพื่อนสมัยตอนเรียนแล้วเขาก็ประสบปัญหาที่ออกจากงานแล้วเขาก็มีเงินเก็บอยู่ก้อนหนึ่งมันสามารถเลี้ยงชีพได้ประมาณสัก
ครับ
สองถึงสาม เดือน
อืม
แล้วก็ไม่รู้ว่าจะต่อยอดกับตัวเองยังไงในอนาคตก็เลยให้เราไปช่วยพอเราไปช่วยเสร็จปุ๊บเราก็ไปดูดวงให้เขาก็คือไปเปิดไพ่เปิดเสร็จปุ๊บเราก็ทำนายทายทักแล้วก็บอกว่าถ้าทำสิ่งนี้เราก็ดูตามไพ่นะเพราะพี่ก็ไม่ใช่เป็นคนที่แบบมีเซนส์มีญาณอะไร
ครับ
เราก็ดูตามไพ่เราอ่านตามไพ่ ถ้าคุณทำธุรกิจแบบนี้ตามที่ไพ่แนะนำมามันจะดี
อืม
แล้วคุณก็จะได้ทำเงินจากตรงนี้เลี้ยงดูครอบครัวได้เลี้ยงดูตัวเองได้
ก็บอกเขาไปตามไพ่
ลองปรับเปลี่ยนดูและหลังจากนั้นก็มีความรู้พื้นฐานในเรื่องของฮวงจุ้ย
อืม อืม
เราก็ไปดูฮวงจุ้ยในบ้านก่อนกลับ
อืม
ไหนขอดูบ้านหน่อยสิไม่เคยไปบ้านเพื่อน
ครับ
ขอดูบ้านหน่อยเออฮวงจุ้ยดีนะเออสมมติปรับเปลี่ยนประตูตรงนี้นิดนึงนะแล้วก็เอาอ่างน้ำมาวางไว้ตรงนี้นะเฮ้ยธรณีประตูแบบนี้ไม่ไม่ดีนะเพราะซับจะไม่เข้า
อืม
อ่าซิงค์ล้างจานไม่ควรอยู่คู่กับเตาอะไรแบบเนี้ย
อืม
ก็เป็นความรู้ทางด้านฮวงจุ้ยทางตี๋ลี่เพื่อนก็แอบถ่ายวิดีโอไว้
ครับ
ตลอดเลย
<laughs> เราไม่รู้
มันก็แอบ ไม่รู้
ไม่รู้ตัว
มันก็แอบถ่ายตอนที่เราพูดเพราะเราก็ตั้งใจดูจริงๆมันก็แอบถ่ายไปเสร็จปุ๊บพอคืนนั้นเราก็เห็นว่า
อืม เออ
<laughs> ทำไมมันมีวิดีโออะไรบางอย่างที่แท็กถึงเราอะ
เขาโพสต์เหรอ
มันเอาไปตัดต่อเป็นคอนเทนต์ใน TikTok
อ๋อเออว่าแบบเมื่อเจแปนมาดูบ้านให้อะไรอย่างเงี้ย
แบบนี้เลย แบบนี้เลย
เออ
ไอ้ที่วันนั้นน่ะคนดูภายในคืนนั้นอยู่ที่ประมาณ
ไปหลายล้านดิเออ
ล้านน่ะเป็นล้านน่ะ
เพราะเขาไม่รู้ด้วยว่าพี่แปนเฮ้ยมีความสามารถทางนี้ด้วยเหรอวะอะไรเงี้ยปกติเห็นเป็นพิธีกรเป็นตลก
เออเป็นล้านน่ะ แล้วตอนนั้นคือ ดี เอ็ม แชทแตกเลย
เอ้ย
ดูดวงไหมคะ
<laughs>
ดูดวงไหมคะรับดู
เออ
ฮวงจุ้ยได้ที่ไหนบ้าง
อ๋อแสดงว่านี่แหละแม่งคือสัญญาณ
แม่งคือสัญญาณ
แม่งคือสัญญาณ is a sign bro
แม่งคือแม่งคือสัญญาสัญญาณอะไรบางอย่างที่แม่งทำให้คนทั้งประเทศรู้จักกูอ่ะ
ในฐานะของนักดูฮวงจุ้ยหรือว่าหมอดู
เออโดยที่กูยังไม่ได้ทำไอ้เหี้ยอะไรเลย
<laughs> ยังไม่ได้ทันจะ marketing ไม่ทันจะโปรโมทอะไรเลย
ก็เลยอ่ะโอเคน่าจะเป็นสัญญาณตามความเข้าใจของเรานะ
ครับ เออ
เราต้องจริงจังละ
อืม
ก็เลยนะตอนนั้นก็เลยแบบว่าไปศึกษาเพิ่มไปเรียนโหราศาสตร์เพิ่มเติมไปเรียนในเรื่องของศาสตร์เกี่ยวกับพิธีกรรมต่างๆเพิ่มเติมเพื่อที่อนาคตไม่รู้หรอกว่าจะได้ใช้ศาสตร์นี้เพื่อที่จะช่วยเหลือใครหรือเปล่าหรือว่าจะต้องเอาไว้ใช้เป็นอาชีพในการที่จะต้องเลี้ยงตัวเองถ้าสมมติวันใดวันหนึ่งที่เราไม่ได้อยู่แบบเบื้องหน้าแล้ว
ครับ ครับ
เออเราอาจจะมีอีกอาชีพหนึ่งในการที่จะต้องเลี้ยงชีพตัวเองหรือว่าเอาช่วยเหลือคนอื่นได้
อืม ก่อนจากกันไปให้พี่แปนฝากถึงผลงานซึ่งมากมายก่ายกองเลยไม่รู้จะพูดหมดหรือเปล่า
ก็ฝากไว้ด้วยครับช่องทางออนไลน์
ครับ
ipanchannel
อืม
นะครับทุกแพลตฟอร์ม
อืม
เฮ้ยเดี๋ยวฝากอีกเรื่องนึงลืม
ได้ได้
เดือนกันยา
แต่งงานเหรอ
ไม่ใช่ก
อ๋อั
นยาจะมีหนัง
เฮ้ยหนัง
กำกับเอง
กำกับเองเล่นเอง
เล่นเอง
อุ้ยไปเอาทุนมาจากไหนใครให้ทุนมาเนี่ย
ก็ทางค่ายหนังใหม่ของทาง workpoint
อ๋อเขามีเขาทำค่ายหนัง
ร่วมกับระลึก
ครับ
แล้วก็เมเจอร์
ชื่อเรื่องว่า
Bad Eat Banana War ศึกค้างคาวกินกล้วย
Bat Eat Banana Wall
อืมศึกค้างคาวกินกล้วย
แล้ว Wall มันคืออะไร
War ก็คือสงครามอ่ะ
อ๋อ War อ๋อ War Bat Eat Banana War ศึกศึกค้างคาวกินกล้วยเต็ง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 
War อ่ะ เออ War เออ ถูกต้อง แบบนี้เลย นำแสดงโดยเพื่อนของพี่ตั้งแต่สมัยตอนที่เล่นหนังพีทพัชระ
เย้กลับมาโคจร
เอามาเจอพีทพัชระ
รวมกันอีกครั้ง ที่ถ่ายยัง
ถ่ายเสร็จหมดแล้ว
ถ่ายเสร็จหมดแล้วรอคือรอวันออน
เดี๋ยวรอวันฉายเดือนกันยา
ครับเดือนเก้า
เดือนกันยาพีทพัชระปะทะกับก้าวจิรายุ
เย็นมาซักซีดเลยนี่หว่า
นี่
ซักซีดเลยนี่หว่า
แต่ก่อนคือเคยเป็นวงเดียวกันแต่นี่คือเป็นคู่ปรับกัน
ใช่ เป็นคู่ปรับกันแล้วเราเล่นต้องเป็นอะไร
นะฮะ เป็นเพื่อนของไอพีท
เพื่อฝั่งไอพีทแล้วฝั่งเก้ามีใครบ้าง
ไอพีทมันเคยเล่นเป็นเพื่อนเราเราเลยต้องเล่นเป็นเพื่อนมันเออ
ใช่ <laughs>
ใช่แล้วทีนี้ก็นางเอกโจลินโฟอีฟ
โอ้ อ๋อเออโจบอกอยู่ว่าเล่นหนังคือเรื่องนี้เรื่องพี่นี่เอง
เรื่องนี้
อ่า
นะฮะไปติดตามด้วยเพราะเป็นหนังไทยอารมณ์ดีที่ลืมความเป็นแบบว่าทุกคนก็จะคิดว่าเฮ้ยต้องทำหนังแนวแบบว่าโบ๊ะบะ
ครับ เออ
ไม่ครับ
ไม่
เรามีเส้นเรื่องเรามีความตลกตาม
เออ
situation
ครับ
แล้วก็อยากให้ทุกคนย้อนยุคไปมันเป็นหนังพีเรียด
อืม อืม
ดนตรีเกี่ยวกับดนตรีสมัยยุคแบบสองสี่เจ็ดเก้าที่มันมีความแบบเอ่อ
อืม ดิสโก้ดิสโก้ไหม
เกี่ยวกับดนตรีของไทยที่มันจะหายไป
อ่า
อ่ามีดนตรีฝรั่งเข้ามาแล้วทุกอย่างแม่งไอ้แก๊งเพื่อนเนี่ยแม่งต้องไปกอบกู้ความเป็นดนตรีไทยกลับมา
เออ อ๋อก็เลยใช้คำว่าศึกค้างคาวกินกล้วยเพราะว่าเพลงนี้น่าจะเป็นมีส่วนหลักอยู่เลยล่ะในเรื่องนี้
ใช่ เป็นธีมหลักอะไรอย่างงี้ของของเรื่องนี้
ก็เชื่อว่าจะเป็นผลงานที่แปนทำอย่างมีความสุข
อืม ครับผม
นะครับผมก็วันนี้ขอบคุณพี่แปนมากนะฮะที่แวะเวียนมาวันละแก้วของวันละป๋อง
วันละป๋อง
เฮ้ยมาถึงเรื่องสุดท้ายแล้วชื่อรายการยังผิดอยู่เลย
ก็กูบอกแล้วมึงให้เอากระป๋องมาตั้งตรงนี้มึงเอาแก้วมา
<laughs> อ่ะขอบคุณพี่เจแปน ภาณุพรรณนะครับขอบคุณครับเจอกันบ๊ายบาย
ดีครับ
สวัสดีครับ